นี่คือสคริปต์ความยาวประมาณ 1,500 คำเกี่ยวกับ เครื่องบินรบ จังนี่จาฮาซอสำหรับช่อง YouTube ของคุณ Armored Legends เป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณขอครับ ขีดขีดขีด เครื่องบินรบคือสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางทหารที่โลกไม่อาจปฏิเสธได้ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจนถึงยุคปัจจุบัน บทบาทของมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย จากเพียงเครื่องจักรบินเล็กๆ ที่ใช้สำหรับสอดแนมในสนามรบจนพัฒนาไปสู่ยานรบความเร็วเหนือเสียงที่สามารถโจมตีได้ทั้งในระยะใกล้และระยะไกลด้วยความแม่นยำสูงสุด เครื่องบินรบไม่ใช่เพียงเครื่องมือของสงคราม แต่ยังเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่ง การยับยั้งและอำนาจทางการเมืองระหว่างประเทศ ในช่วงเริ่มแรกของประวัติศาสตร์การบิน เครื่องบินรบถูกออกแบบอย่างง่าย ไม่ได้ซับซ้อนแต่สิ่งที่มันทำได้ในเวลานั้นถือเป็นการเปลี่ยนแปลงสนามรบอย่างแท้จริง การมองจากท้องฟ้าเพื่อเฝ้าระวังและตรวจสอบการเคลื่อนไหวของศัตรูทำให้กองทัพบนภาคพื้นสามารถวางแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังจากนั้นไม่นานเครื่องบินถูกติดตั้งอาวุธเบาเช่นปืนกลเพื่อใช้ยิงตอบโต้และเริ่มต้นแนวคิดขององค์การต่อสู้อากาศต่ออากาศ ซึ่งเป็นรากฐานขององค์การรบทางอากาศในยุคต่อมา เมื่อก้าวเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง การพัฒนาเครื่องบินรบยิ่งก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความเร็วสูงกว่าเดิม หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถบรรทุกอาวุธหนักเพื่อโจมตีเมืองและฐานทัพของศัตรู ตัวอย่างเช่น Spitfire ของอังกฤษหรือ Messerschmitt Bf 109 ของเยอรมนีกลายเป็นตำนานที่ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังได้สร้างเครื่องบินรบที่มีพลังทำลายสูงอย่าง P-51 Mustang ที่ช่วยเปลี่ยนทิศทางสงครามไปอย่างเด็ดขาด ในยุคสงครามเย็นเครื่องบินรบก้าวเข้าสู่ยุคของความเร็วเหนือเสียง เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นเรดาร์ระบบขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและการออกแบบตัวเครื่องที่ล้ำยุค ทำให้การต่อสู้ทางอากาศไม่ใช่แค่การยิงปืนกลเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่กลายเป็นการแข่งขันกันของเทคโนโลยีและการตอบสนองที่รวดเร็ว ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตต่างแข่งขันกันพัฒนาเครื่องบินรบ เช่น F-4 Phantom MiG-21 และ Su-27 ที่กลายเป็นตำนานนะคะองค์การต่อสู้บนฟ้า เมื่อโลกเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 การพัฒนาเครื่องบินรบไม่หยุดนิ่ง การมาถึงของเครื่องบินขับไล่ล่องหน Stealth Fighter อย่าง F-22 Raptor และ F-35 Lightning II ของสหรัฐอเมริกาทำให้การรบทางอากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เครื่องบินเหล่านี้ถูกออกแบบให้ยากต่อการตรวจจับด้วยเรดาร์ ศัตรูแทบไม่รู้ว่ามันกำลังมาเมื่อใด นอกจากนี้เทคโนโลยีระบบคอมพิวเตอร์ที่ก้าวหน้าทำให้เครื่องบินรบกลายเป็นเหมือนห้องบัญชาการบินขนาดเล็ก ที่นักบินสามารถควบคุมการโจมตีได้ทั้งทางอากาศและทางพื้นดิน ไม่เพียงแค่ในประเทศมหาอำนาจประเทศอื่นๆ ก็พัฒนาเครื่องบินรบเพื่อสร้างสมดุลทางอำนาจของตนเอง เช่นจีนที่พัฒนา J-20 และรัสเซียที่สร้าง Su-57 เครื่องบินเหล่านี้ถูกออกแบบให้มีความสามารถในการต่อสู้กับเครื่องบินรุ่นใหม่ของชาติตะวันตก ทำให้การแข่งขันบนท้องฟ้าร้อนแรงยิ่งขึ้น ในอีกด้านหนึ่งเครื่องบินรบไม่ได้ถูกใช้แค่ในการทำสงคราม แต่ยังมีบทบาทสำคัญในภารกิจปกป้องน่านฟ้าและรักษาความมั่นคงของประเทศ หลายครั้งที่เครื่องบินรบถูกนำไปใช้สกัดกั้นเครื่องบินที่ละเมิดอาณาเขต หรือปฏิบัติการทางทหารเพื่อต่อต้านการก่อการร้าย นักบินรบต้องมีความสามารถสูงมาก เพราะพวกเขาไม่เพียงต้องบังคับเครื่องบินความเร็วสูง แต่ยังต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่กดดันและอันตรายถึงชีวิต การเป็นนักบินเครื่องบินรบไม่ได้ง่ายเลย พวกเขาต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก ทั้งร่างกายและจิตใจความเร็วสูงแรงกดดันของแรงจีและความเสี่ยงในการต่อสู้อาจทำให้เสียชีวิตได้ทุกวินาที แต่สิ่งเหล่านี้คือความภาคภูมิใจและเกียรติยศที่มอบให้กับผู้ที่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อพูดถึงเครื่องบินรบในยุคปัจจุบัน เราไม่สามารถละเลยบทบาทของโดรนทางทหารที่เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น แม้ว่าโดรนจะไม่ใช่เครื่องบินรบแบบดั้งเดิม แต่ก็เป็นอีกหนึ่งยุทโธปกรณ์ที่เสริมสร้างพลังทางอากาศ โดรนสามารถบินเข้าไปในพื้นที่อันตรายโดยไม่เสี่ยงชีวิตนักบิน และสามารถโจมตีเป้าหมายได้ด้วยความแม่นยำ เทคโนโลยีนี้ทำให้อนาคตของสงครามทางอากาศเปลี่ยนไปอย่างมาก อย่างไรก็ตามเครื่องบินรบยังคงมีบทบาทสำคัญที่สุดในเชิงสัญลักษณ์ เพราะทุกครั้งที่ประเทศหนึ่งจัดแสดงกำลังทางทหาร การบินโชว์เครื่องบินรบเหนือท้องฟ้าคือภาพที่สร้างความประทับใจและความเกรงขามได้มากที่สุด เครื่องบินรบจึงไม่ใช่แค่ยุทโธปกรณ์ แต่ยังเป็นตัวแทนของความก้าวหน้า ความมั่นคงและศักดิ์ศรีของชาติ เมื่อมองไปในอนาคตหลายประเทศกำลังพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่มีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยตัดสินใจ มีระบบอาวุธที่เชื่อมโยงกับดาวเทียม และสามารถทำงานร่วมกับโดรนได้แบบเรียลไทม์ เครื่องบินรบในอนาคตอาจไม่ต้องมีนักบิน หรืออาจถูกควบคุมจากระยะไกลโดยผู้เชี่ยวชาญ เทคโนโลยีเหล่านี้จะเปลี่ยนวิธีการทำสงครามและความหมายของคำว่า การต่อสู้ทางอากาศ ไปตลอดกาล ดังนั้นไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดเครื่องบินรบยังคงเป็นตำนานและแรงบันดาลใจของผู้คนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นนักบินที่เสียสละเพื่อปกป้องน่านฟ้า วิศวกรที่สร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือแม้แต่คนทั่วไปที่เงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วเห็นเครื่องบินรบพุ่งทะยานขึ้นไปในอากาศ มันคือเครื่องยืนยันว่ามนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนา และยังคงก้าวต่อไปเพื่อครอบครองฟากฟ้าอย่างแท้จริง นี่คือสคริปต์ความยาวประมาณ 1,500 คำเกี่ยวกับ เครื่องบินรบ จังนี่จาฮาซอสำหรับช่อง YouTube ของคุณ Armored Legends เป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณขอครับ ขีดขีดขีด เครื่องบินรบคือสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางทหารที่โลกไม่อาจปฏิเสธได้ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจนถึงยุคปัจจุบัน บทบาทของมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย จากเพียงเครื่องจักรบินเล็กๆ ที่ใช้สำหรับสอดแนมในสนามรบจนพัฒนาไปสู่ยานรบความเร็วเหนือเสียงที่สามารถโจมตีได้ทั้งในระยะใกล้และระยะไกลด้วยความแม่นยำสูงสุด เครื่องบินรบไม่ใช่เพียงเครื่องมือของสงคราม แต่ยังเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่ง การยับยั้งและอำนาจทางการเมืองระหว่างประเทศ ในช่วงเริ่มแรกของประวัติศาสตร์การบิน เครื่องบินรบถูกออกแบบอย่างง่าย ไม่ได้ซับซ้อนแต่สิ่งที่มันทำได้ในเวลานั้นถือเป็นการเปลี่ยนแปลงสนามรบอย่างแท้จริง การมองจากท้องฟ้าเพื่อเฝ้าระวังและตรวจสอบการเคลื่อนไหวของศัตรูทำให้กองทัพบนภาคพื้นสามารถวางแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังจากนั้นไม่นานเครื่องบินถูกติดตั้งอาวุธเบาเช่นปืนกลเพื่อใช้ยิงตอบโต้และเริ่มต้นแนวคิดขององค์การต่อสู้อากาศต่ออากาศ ซึ่งเป็นรากฐานขององค์การรบทางอากาศในยุคต่อมา เมื่อก้าวเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง การพัฒนาเครื่องบินรบยิ่งก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความเร็วสูงกว่าเดิม หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถบรรทุกอาวุธหนักเพื่อโจมตีเมืองและฐานทัพของศัตรู ตัวอย่างเช่น Spitfire ของอังกฤษหรือ Messerschmitt Bf 109 ของเยอรมนีกลายเป็นตำนานที่ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังได้สร้างเครื่องบินรบที่มีพลังทำลายสูงอย่าง P-51 Mustang ที่ช่วยเปลี่ยนทิศทางสงครามไปอย่างเด็ดขาด ในยุคสงครามเย็นเครื่องบินรบก้าวเข้าสู่ยุคของความเร็วเหนือเสียง เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นเรดาร์ระบบขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและการออกแบบตัวเครื่องที่ล้ำยุค ทำให้การต่อสู้ทางอากาศไม่ใช่แค่การยิงปืนกลเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่กลายเป็นการแข่งขันกันของเทคโนโลยีและการตอบสนองที่รวดเร็ว ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตต่างแข่งขันการพัฒนาเครื่องบินรบ เช่น F-4 Phantom MiG-21 และ Su-27 ที่กลายเป็นตำนานนะคะองค์การต่อสู้บนฟ้า เมื่อโลกเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 การพัฒนาเครื่องบินรบไม่หยุดนิ่ง การมาถึงของเครื่องบินขับไล่ล่องหน Stealth Fighter อย่าง F-22 Raptor และ F-35 Lightning II ของสหรัฐอเมริกาทำให้การรบทางอากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เครื่องบินเหล่านี้ถูกออกแบบให้ยากต่อการตรวจจับด้วยเรดาร์ ศัตรูแทบไม่รู้ว่ามันกำลังมาเมื่อใด นอกจากนี้เทคโนโลยีระบบคอมพิวเตอร์ที่ก้าวหน้าทำให้เครื่องบินรบกลายเป็นเหมือนห้องบัญชาการบินขนาดเล็ก ที่นักบินสามารถควบคุมการโจมตีได้ทั้งทางอากาศและทางพื้นดิน ไม่เพียงแค่ในประเทศมหาอำนาจประเทศอื่นๆ ก็พัฒนาเครื่องบินรบเพื่อสร้างสมดุลทางอำนาจของตนเอง เช่นจีนที่พัฒนา J-20 และรัสเซียที่สร้าง Su-57 เครื่องบินเหล่านี้ถูกออกแบบให้มีความสามารถในการต่อสู้กับเครื่องบินรุ่นใหม่ของชาติตะวันตก ทำให้การแข่งขันบนท้องฟ้าร้อนแรงยิ่งขึ้น ในอีกด้านหนึ่งเครื่องบินรบไม่ได้ถูกใช้แค่ในการทำสงคราม แต่ยังมีบทบาทสำคัญในภารกิจปกป้องน่านฟ้าและรักษาความมั่นคงของประเทศ หลายครั้งที่เครื่องบินรบถูกนำไปใช้สกัดกั้นเครื่องบินที่ละเมิดอาณาเขต หรือปฏิบัติการทางทหารเพื่อต่อต้านการก่อการร้าย นักบินรบต้องมีความสามารถสูงมาก เพราะพวกเขาไม่เพียงต้องบังคับเครื่องบินความเร็วสูง แต่ยังต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่กดดันและอันตรายถึงชีวิต การเป็นนักบินเครื่องบินรบไม่ได้ง่ายเลย พวกเขาต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก ทั้งร่างกายและจิตใจความเร็วสูงแรงกดดันของแรงจีและความเสี่ยงในการต่อสู้อาจทำให้เสียชีวิตได้ทุกวินาที แต่สิ่งเหล่านี้คือความภาคภูมิใจและเกียรติยศที่มอบให้กับผู้ที่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อพูดถึงเครื่องบินรบในยุคปัจจุบัน เราไม่สามารถละเลยบทบาทของโดรนทางทหารที่เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น แม้ว่าโดรนจะไม่ใช่เครื่องบินรบแบบดั้งเดิม แต่ก็เป็นอีกหนึ่งยุทโธปกรณ์ที่เสริมสร้างพลังทางอากาศ โดรนสามารถบินเข้าไปในพื้นที่อันตรายโดยไม่เสี่ยงชีวิตนักบิน และสามารถโจมตีเป้าหมายได้ด้วยความแม่นยำ เทคโนโลยีนี้ทำให้อนาคตของสงครามทางอากาศเปลี่ยนไปอย่างมาก อย่างไรก็ตามเครื่องบินรบยังคงมีบทบาทสำคัญที่สุดในเชิงสัญลักษณ์ เพราะทุกครั้งที่ประเทศหนึ่งจัดแสดงกำลังทางทหาร การบินโชว์เครื่องบินรบเหนือท้องฟ้าคือภาพที่สร้างความประทับใจและความเกรงขามได้มากที่สุด เครื่องบินรบจึงไม่ใช่แค่ยุทโธปกรณ์ แต่ยังเป็นตัวแทนของความก้าวหน้า ความมั่นคงและศักดิ์ศรีของชาติ เมื่อมองไปในอนาคตหลายประเทศกำลังพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่มีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยตัดสินใจ มีระบบอาวุธที่เชื่อมโยงกับดาวเทียม และสามารถทำงานร่วมกับโดรนได้แบบเรียลไทม์ เครื่องบินรบในอนาคตอาจไม่ต้องมีนักบิน หรืออาจถูกควบคุมจากระยะไกลโดยผู้เชี่ยวชาญ เทคโนโลยีเหล่านี้จะเปลี่ยนวิธีการทำสงครามและความหมายของคำว่า การต่อสู้ทางอากาศ ไปตลอดกาล ดังนั้นไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดเครื่องบินรบยังคงเป็นตำนานและแรงบันดาลใจของผู้คนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นนักบินที่เสียสละเพื่อปกป้องน่านฟ้า วิศวกรที่สร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือแม้แต่คนทั่วไปที่เงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วเห็นเครื่องบินรบพุ่งทะยานขึ้นไปในอากาศ มันคือเครื่องยืนยันว่ามนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนา และยังคงก้าวต่อไปเพื่อครอบครองฟากฟ้าอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด